DKS เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมโบ๊ทนะครับอาจทุกคนนะครับยังไม่เคยเห็นเกมนี้หรือเคยเห็นมาแล้วนะครับก็เรารับบทตัวละครเป็นหมอนั่นเองนะครับนั่นคือวันนี้ผมเป็นหมอโบ๊ทนะครับผมนะครับจะมารักษาคนไข้ที่เป็นเล็บขบครับนะครับบอกเลยว่า อย่าเป็นเลยเล็บขบนะครับถ้าคุณดูคลิปนี้จบไปปั๊บคุณจะตัดเล็บทำความสะอาดตลอดเวลานะครับมาดูกันเลยเป็นยังไง ผมเห็นหน้าตอนเข้ามามันก็รู้สึกน่ากลัวเลยครับผมก็เลยแบบ โอ้ โอ้เล็บ ไม่น่าเลยอะไรอย่างนี้แบบ ผมไม่เป็นแล้วนะครับมา เอาละครับทุกคนก็อาจจะเครียดมานะครับจากการ
Hello, and welcome to Surgery Squad's virtual ingrown toenail removal.
อ่ามาแล้ว
I'm Doctor Jeff, and I will be guiding you through this procedure today.
อ่าครับ มา
An ingrown toenail happens when the edge of the toenail grows down and into the flesh of the toe.
นี่ครับ นี่คือเล็บ ขบนะครับผมนะ ฮะโหเล็บขบแบบ
When this occurs, there is usually a moderate amount of pain, redness, and
ยังกับ ยังกับ คือเคยรักษาความสะอาดบ้างไหมนะครับ
An ingrown toenail is usually caused when extra pressure is applied to the toe
เขาว่าเล็บขบนะ ครับเกิดจากการที่ใส่รองเท้าครับ นะครับแล้วเกิดจาก
due to shoes that are too tight or too loose,
การที่แบบ เรามีบาดแผลที่ รองเท้านั่นเอง
improperly kept toenails,
นะครับผมหรือว่าเรามีแบบบาดแผลนั่นเอง
toe deformities, injuries, and fungal issues can also be contributing factors.
นะครับ โอ้โหแล้ว มันเกิดได้หลายอย่างนะครับการเป็นเล็บขบเนี่ย
There are some ways to treat an ingrown toenail.
โอ้
Diabetic can have an ingrown toenail.
เขาว่า
It is recommended that you go to the doctor immediately.
การเป็นเล็บขบนะครับผมอย่านะ ครับอย่าอย่า
Now that you understand the causes of an ingrown toenail,
รักษาเองอย่าตัดอย่าทำอะไรมันเองนะครับให้ ไป
and remove one.
พบแพทย์ดีกว่า
So let's begin by disinfecting the toe.
เออ เขาอย่างแรกครับให้เอายาแดงทานะครับอืมหรือว่าเบตาดินที่เรียกกันบ้านเรานั่นเองนะครับอ่าทาเป็นเล็บเล็บอ่าทาเล็บเนี่ยทาเล็บครับ <laughs> จริงๆเขาให้ทาให้ทั่วๆนะครับเหมือนว่าเป็นการ ไอเบตาดินนี่เหมือนว่าเป็นการฆ่าเชื้อนะครับโอเค มันเหมือนเป็นการฆ่าเชื้ออย่างหนึ่งนะครับ โอเคแต่ว่าบ้านเราเรียกว่ายาแดงนะครับส่วนมากจะเอาไว้ ไว้ใช้ในแผลแผลสดนะครับแบบเวลาแบบ แผลสดกับแผลแห้งเวลาล้างแผลเออแบบ เวลาแบบเราโดนมีดบาดก็เอายาแดงทาเลยนะสมัยเด็กๆผมก็โดนเหมือนกันนะผมก็ใช้ยาแดงๆตัวนี้ทานะครับ โอเคก็เสร็จแล้วนะฮะ ไหนเสร็จยังอ่ะถูให้ทั่ว โอ้โหกลายเป็นแบบแม่งเหลืองไปเลยโอเคเสร็จแล้วครับ
Now, we need to numb the toe with a local anesthetic. We'll have to inject the anesthetic in several locations around the toe.
เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ย นะครับเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เนี่ยฉีดยาชานะครับ โอ้โหดูเข็ม โอ้ โหมีมีมีน้ำมีเลือดเลือดเลือด จริงๆผมเป็นคนไม่กลัวเข็มนะครับแต่แบบเห็นอย่างนี้แล้วแบบแม่ง น่ากลัวเราอย่าสร้างเราอย่าสร้างภูมิเราอย่าสร้างปมด้อยนะครับให้เรากลัวเข็มไม่ได้เราคือว่าเข็มทิ่มไปทีเดียวเหมือนมดกัดครับนะครับจำไว้อึกเดียวอย่าไป
Great!
กลัวมัน
Now we'll wait a few minutes for the toe to get numb.
นะครับ คนไม่กลัวก็พูดได้ไงนะครับ เขาว่ารอห้าห้านาทีผ่านไปให้ยามันชา <coughs> อยู่กับผมหมอโบ๊ท
Now that our patient's toe is numb, place the special tourniquet around the toe. This will help reduce the amount of blood coming from the wound.
ครับผม
Once you've done that, we can move on to removing the ingrown portion of the toenail.
เขาบอ กว่าให้เอาหนึ่งยางเนี่ยรัดนะครับแบบ รัดรัดนิ้วโป้งไว้อ่ารัดครับ
First,
โอ้โหมีขนด้วย อ่ะ
carefully slide one blade of the nail anvil under the affected nail.
โอ้โห <coughs> โอ้โหท่านผู้ชมครับอันนี้มันอะไรที่หวาดเสียวนะครับ ใครกำลังกินข้าวอยู่นี่แบบ
We're going to go down the nail until we feel a little bit of resistance.
ปิดคลิปไปเลย
Our patient's going to feel some pressure as we cut away the ingrown nail.
เขาให้เลิกตัดเล็บครับ โอ้โหคิดที่แบบมีเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ตรงเท้าเราอ่ะ อ่า อ่าอีกนิดนึง
Great! Take the forceps and carefully remove the ingrown nail.
อ่า เราให้หนีบมันออก อ้า ดูหน้าผมดิ อ้า เสียวเสียว เสียวเสียว
It's getting kind of messy in there.
โอ้
Clean up that blood.
เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เอาไอ้เนี่ยเช็ดนะครับพวกคราบ อ๋อเช็ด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 
See that small bit of pale yellow substance right there?
โอ้
It looks like the patient has a bit of infection.
เพราะว่าเห็น ไอ้จุดสีเหลือง
Firmly squeeze the edge of the toe to get as much of that infection out as you can.
นี่ไหม นะครับ โอ้ไม่มีเครื่องมือด้วย ให้เอา อะไรสักอย่างเอามันออก โอ้ โอ้โห หัวมันยังกับหัวสิวมีเลือดด้วยครับเอาเช็ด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  อืม
That toe is starting to look much better, but we're not done yet.
อืม
Next, we're going to apply some phenyl acid to the wound.
ครับ
This will help ensure that the problem of ingrowth will not reoccur in this toe.
แล้วบอกให้เอาไอ้แท่งๆเนี่ยทำความสะอาด
When you're done inserting the acid, I'll remove the tourniquet and we'll finish up.
โอเคตัดเสร็จนะครับ โอ
Finish by applying some antibiotic ointment on a sterile gauze pad.
้ เสร็จแล้วโอ้สักที เอายาทาครับอ่า
Place it against the toe.
ทาตรงแผลนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาไอ้นี่นะครับแบนเดดแบนเดดนะครับพันรอบๆแผล
Fantastic job.
นะครับ อ่า
Since there is no obvious infection, our patient will be sent home with a prescription for
เสร็จแล้วเขาเขาจะให้ยาไปทานนะครับ ผมทานยา
We'll also need to tell our patient to keep the wound dry,
นะครับ แล้วก็
clean the wound regularly, and replace
ทำแผลให้แห้งและให้ให้สะอาดและ
two to three times a day.
แห้งที่สุดนะครับแล้วก็
While our patient's toenail isn't likely to regrow,
ไม่นานไม่นานมันจะ กลับเป็นเหมือนเดิม นะครับโอ้ โหดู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 โป้ง
this condition is likely to return if he doesn't take care of his feet.
โอ้โห
This includes wearing proper fitting shoes,
ทำเป็นหัวอย่าง นี้เลยเหรอ โอเค ครับก็
properly trimming his toenails,
มันเขาบอกว่า
keeping his feet clean and dry.
มันจะใส่รองเท้ามันแบบรักษาความสะอาดนะ
And that's how we remove an ingrown toenail.
ครับ แล้วก็ตัดเล็บ
You did a great job today.
ตัดเล็บก็ คือชัวร์ที่สุดแล้วนะ ครับ
While you're here, try your hand at one of our other surgeries here at surgery squad dot com.
แล้ว ก็ พยายามทำแผล ให้พยายามใส่รองเท้าที่คับไปนะครับ ถ้ามันคับจริงๆก็พยายามตัดเล็บเถอะนะครับ ก็คือจริงๆอย่าเป็นเลยดีที่สุดนะครับ อย่าเป็นมันเลยนะครับ ไอเล็บขบเนี่ยพยายามตัดเล็บอะไรบ่อยๆมือยังไม่ตัดเลยครับ ยาวมากนะครับ แบบบอกคนดูแต่ตัวเองไม่ตัด โอ้พระเจ้า ดูนะครับ ยังมีอีกครับ โอ้ ยังมีอีกเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ถ้าใครอยากดูต่อนะครับ ก็จริงๆเกมนี้นะครับ บอกเลยว่ามัน มันเป็นสาระนะครับ แล้วมันก็ มีความรู้ด้วยนะครับ แบบบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้อย่างเงี้ย เรามาเล่นเกมเราก็รู้นะครับ อย่างเกมนี้เรารับบทเป็นคุณหมอ แล้วก็มีประโยชน์หลายๆอย่างที่เราไม่เคยรู้นะครับ มาก่อน แต่เราก็ได้รู้ในการเล่นเกมนะครับ ก็ ใครอยากติดตามคลิปนี้นะครับ ติดตามเกมนี้ต่อไปก็กด Subscriber ช่องข้างล่าง ด้านล่างสีแดงเลยครับ ก็กดหนึ่งทีครับ จะได้ดูคลิปอัปเดตก่อนใครนะครับ ได้ดูก่อนใครแน่นอนนะครับ อยู่กับผมหมอโบ๊ทนะครับ อยู่ในช่วงซีรีส์ผมว่ามาเป็นซีรีส์มาเป็นตอนๆแน่นอนเกมนี้นะครับ บอกเลยว่ามันเยอะนะครับ ควรติดตามนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามมาตลอดนะครับ นี่ปี สองพันสิบหก แล้วนะครับ ก็จะเข้า สองปีที่สองนะครับ ของการทำช่องผมแล้วนะครับ ก็จะอีกไม่กี่เดือนก็สองปีของการทำช่อง แล้วก็อย่าลืมติดตามหมอโบ๊ทด้วยนะครับ ก่อนอย่าลืมนะครับ ก็ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วกดแล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับ อย่าง part ต่อไปอยากให้ผม มาเป็นคุณหมอเกี่ยวกับทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ผมจะ เอามา เล่นใน part หน้า โอเคสำหรับวันนี้ดีกว่าครับ ลาลาไปกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อีอีอยู่ผมหมอโบ๊ท